ก่อนหน้านี้นะคะคุณวิสุทธ์เนี่ยก็ได้มีการออกบอกว่า อย่ากังวลไปเลยนะคะเงินมีพร้อมอยู่แล้วไม่ได้ไปกู้ใครนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่ากู้แน่นอนนะคะกู้เต็มเม็ดเลยค่ะกู้ทั้งหมดเท่าที่จะเอามาใช้เลยนะคะเพราะว่าก็เป็นส่วนที่เราผ่านงบประมาณปี 68 มาด้วยกันนะก็เห็นกันอยู่ว่ารัฐบาลต้องตั้งงบขาดดุลสูงถึง 800,000 กว่าล้านเนี่ยก็เพื่อเอามาทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละนะคะดังนั้นอย่าพูดเลยว่าไม่ได้กู้ใครมานะคะ ก็กู้มาเต็มๆนะคะแล้วก็ในฐานะที่มันเป็นภาษีของประชาชนดิฉันก็ต้องปกป้องอย่างสุดหัวใจว่าต้องการันตีว่าโครงการที่ทำไปมีความคุ้มค่าค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องทำงานนะคะฝ่ายค้านนะคะ
คือหลายคนก็กังวลเพราะว่า ตั้งข้อสังเกตแม้กระทั่งเรื่องของอายุคนที่ได้รับก็ 16 อีก 2 ปีเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ด้วย มองว่ามันจะ
ค่ะ อ๋อค่ะก็มันก็เป็นการเลือกที่แปลกประหลาดนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็น 16-20 ปีนะคะ ตัว Digital Wallet เนี่ยมันไม่ได้สำหรับตัวผู้ใช้งานเนี่ยมันไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะใครก็ตามที่ใช้พร้อมเพย์เป็นนะคะ ยิง QR code เป็นสแกน QR code เป็นก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องใช้ผู้ตื่นรู้ทางเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะหรือว่าคนอายุ 16-20 ปีในการที่จะต้องมาใช้งานนะคะดิฉันก็เลยคิดว่าประเด็นมันก็คงอยู่ที่ตัวงบประมาณที่อาจจะไม่เพียงพอที่จะใช้ภายในปีงบ 68 นะคะทำให้อาจจะต้องใช้ขยายไปจนถึงงบปี 69 ก็เลยจะต้องมีการซอยออกมาเป็นเฟสนะคะแล้วก็เฟสแรกเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมลดเหลือเพียงแค่ 2 ล้านคนหรือว่าเม็ดเงินเพียงแค่ 20,000 ล้านบาทเองนะคะก็คือถ้าเราดูจากกรณีก่อนหน้าทั้งสองครั้งที่มีการแจกเงินสดเนี่ยก็คือมากกว่า 20,000 ล้านทั้งคู่นะคะครั้งแรก 145,000 ล้านบาทนะคะ ขนาดเม็ดเงินใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ทำให้เศรษฐกิจกระดิกได้นะคะ GDP ตกเป้านะคะการบริโภคภาคเอกชนไม่มีการกระเตื้องแต่อย่างใดนะคะทีนี้เงิน 20,000 ล้านเนี่ยถ้าจะผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงไม่มีซึ่งก็ไม่แปลกใจที่รัฐบาลก็เลิกพูดแล้วเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะวันนี้เนี่ยก็พูดไปเรื่องของการเตรียมคนเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะคะเตรียมให้มีความคุ้นเคยกับ digital economy อะไรไปนะคะเลิกพูดเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วรวมไปถึงเอกสารที่เข้าสู่รายงานการประชุมก็ไม่มีการประเมินผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจของโครงการนี้ด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้เนี่ยก็คนก็บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นการ ซื้อเสียงล่วงหน้าสำหรับ new voter หรือว่า young voter หรือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่ๆหรือเปล่านะคะดิฉันคิดว่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ รับไม่ได้นะคะที่จะใช้เงินภาษีของประชาชนทำการแบบนี้นะคะ ซึ่งดิฉันก็คิดว่ามันซื้อไม่ได้จริงหรอกเพราะว่า ยังโหวตเตอร์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่เนี่ยเขามีวิจารณญาณมากพอไม่สามารถที่จะถูกซื้อได้ด้วยเงิน 10,000 บาทนะคะดิฉันก็เลยเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะไม่ได้มีทางคิดแบบนั้นแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีผลทั้งคู่ค่ะ
ค่ะแล้วกังวลในเรื่องของเม็ดเงินที่มันต้องใช้จำนวนมากยังไงคะจะตรวจสอบยังไง
ค่ะเราก็คงจะต้องตรวจสอบต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ยความชัดเจนมันยังไม่มีนะคะเงินในส่วนนี้เนี่ยก็คือเงินที่เป็นงบกลางที่ตั้งไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะใช้ไปแล้วตอนที่จ่ายให้กับผู้สูงอายุไปแล้วประมาณ 30,000 กว่าล้านนะคะเดี๋ยวมาใช้รอบนี้อีก 20,000 กว่าล้านเนี่ยก็คือจะเหลือเงินที่ใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกราวๆเกือบ 150,000 ล้านเท่านั้นเองนะคะ130,000 ล้านเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็ทำให้เงินที่จะเป็นกระสุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สำหรับคน 13 ล้านคนก็ไม่รู้ว่าจะแจกทั้งหมดไหมนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนไปทำโครงการอื่นหรือไม่เพราะว่าถ้อยคำจากรัฐบาลเองก็บอกแค่ว่าดูตามความเหมาะสมซึ่งไม่รู้ว่าเหมาะสมของอะไรถ้าเหมาะสมทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า2รอบแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรกับเศรษฐกิจนะคะเราก็คาดหวังว่าอย่าให้มีครั้งที่3พอมีครั้งที่3เราก็บอกว่าครั้งที่4นี่ไม่ได้แล้วนะคะก็อาจจะต้อง ดูกับรัฐบาลอีกทีนึงว่าสรุปแล้วเนี่ยความเหมาะสมของรัฐบาลเป็นความเหมาะสมทางเศรษฐกิจหรือความเหมาะสมทางการเมืองว่าในช่วงที่ความนิยมตกต่ำก็งัดเอาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตขึ้นมาเพื่อที่จะปลอบประโลมประชาชนว่ายังไงก็ยังแจกเงินอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าในช่วงที่ความนิยมตกต่ำก็พยายามที่จะ boost ความนิยมกลับคืนมานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลแล้วก็ต้องติดตามการใช้ภาษีของประชาชนกับทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติchon TV กันด้วยนะครับ